สวัสดีค่ะ พบกับ 101 วิธีคิดสร้างบวกและคุณครูใหม่อีกครั้งนะคะ ในวันนี้คุณครูใหม่จะนำความคาดหวังหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่มักจะมีเมื่อตนเองนั้นมีลูกผู้ชาย นั่นก็คือต้องการให้ลูกๆเป็นเด็กที่มีความเข้มแข็งร้องไห้ไม่ได้ ในขณะเดียวกันหากมีลูกสาวแล้วก็อยากจะให้ลูกสาวเป็นเด็กที่มีความเรียบร้อยราวกับผ้าพับไว้ ลองมาดูนะคะว่าความคาดหวังนี้จะตรงกับความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เมื่อในสังคมของโลกยุคปัจจุบันนะคะเราต่างเรียกร้องความเสมอภาคเท่าเทียมกันระหว่างเพศชายกับเพศหญิงแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ยังมีความคาดหวังให้ตรงกับลักษณะเพศของลูกเช่นถ้าลูกชายเกิดเป็นเด็กที่ร้องไห้ง่ายคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะบอกว่าให้เขาหยุดร้องไห้แล้วก็ให้มีความเข้มแข็งเอาไว้ ซึ่งในความเป็นจริงนั้นการร้องไห้เป็นการแสดงอารมณ์อย่างหนึ่งค่ะ การบอกให้ลูกนั้นเข้มแข็งด้วยการที่หยุดร้องไห้เป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์หรือหลักทางด้าน EQ ความฉลาดทางอารมณ์นะคะ เนื่องมาจากว่าหากลูกรู้สึกว่าเจ็บหรือว่ารู้สึกเขาเนี่ยเสียใจ การร้องไห้เป็นเพียงหนึ่งในอารมณ์หลายๆอารมณ์ที่เขาสามารถและก็ควรที่จะแสดงออกมาค่ะ ซึ่งการแสดงอารมณ์ดังกล่าวจะทำให้ลูกๆนั้นมีความฉลาดทางอารมณ์ที่สูงขึ้น ความเข้มแข็งกับการร้องไห้แท้จริงแล้วเป็นคนละเรื่องกันค่ะ ดังนั้นหากต้องการให้ลูกชายนะคะเป็นเด็กที่เข้มแข็งเขาก็ยังสามารถเป็นได้ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูกันที่ลูกสาวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการให้ลูกสาวมีความเรียบร้อยราวกับผ้าพับไว้ ลองมาดูว่าจะช่วยในการตัดสินใจว่าลูกนั้นจะกลายเป็นเด็กดีมีความเชื่อฟังราวกับที่เขาแสดงออกมาหรือไม่ เนื่องมาจากว่าหลายครั้งที่เด็กๆต้องการที่จะตามใจคุณพ่อคุณแม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเขานั้นยังเป็นที่รักอยู่ก็จะแกล้งทำเป็นเชื่อฟังทำตัวเรียบร้อยราวกับที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการจะให้เป็น สิ่งสำคัญกว่าการที่จะให้ลูกสาวนั้นเรียบร้อยราวกับผ้าพับไว้ตลอดเวลาควรจะให้เขารู้จักกาลเทศะจะดีกว่า และให้เขามีความรู้สึกว่าเขายังมีโอกาสได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ ในคราวหน้าลองมาดูกันว่าความเชื่ออะไรในวัฒนธรรมไทยในการเลี้ยงดูลูกที่คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะต้องมาคิดไตร่ตรองกันอีกรอบในวันนี้คุณครูใหม่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ